เจริญสุขสวัสดี ญาติโยมทุกท่าน วันนี้ ก็เข้าในหัวข้อเรื่อง กับใจจึงได้ดี กับใจจึงได้ดี อยู่ใน เมืองโกสัมพี มีหญิงคนหนึ่ง เป็นคนพิการ คนคล่อมหลังค่อม หลังค่อม รูปร่างพิกลพิการหลังค่อม แปลกกว่าเพื่อนทั้งหลาย คนหลังค่อมนั่นแต่กำเนิด กำเนิดแต่ที่ ดีหน่อยก็ตรงที่ เขา เข้าไปอยู่ในวังของสามาวดี เป็นคนรับใช้ของ พระมเหสี สามาวดี อัครมเหสี ของพระเจ้าปเสนทิโกศล ตอนนั้น นางค่อมนี่ได้เข้าไป ลัก รับรับใช้นาง สามาวดีอยู่ที่นั่น นางค่อมนี่มีชื่อว่านาง นุช คุตตลา นางนุชคุตตลา คุตตลา นางนุชคุตตลา เป็นผู้รับใช้ของมเหสี สามาวดีแต่ละวันและวันแนะนาง สามาวดีนี่ให้ เงินไปซื้อดอกไม้ มาถวาย มาไหว้พระทุกวันวันละแปดกหาปณะ แปดกหาปณะนี่ ก็ได้ดอกไม้มาสมควรแต่นาง นางนุช ขุตตลานี่ นางนุชขุตตลานี่ ยักยอกเงินของ พระนางสามาวดีไว้ครึ่งหนึ่ง เอาไปซื้อดอกไม้ครึ่งหนึ่ง เอาไปซื้อดอกไม้สี่กหาปณะ นางเก็บไว้สี่กหาปณะ เพราะว่านางเป็นคนโกง คนขี้โกง แต่หลังค่อมหลังโกงแล้วไม่ ไม่พอแล้วมาขี้โกงอีกต่างหาก โกงแล้ว เป็นคนไม่ซื่อสัตย์ แต่ใจของนางก็โกง โกงเสียด้วยด้วยกัน คิดว่านายของเขา คงไม่เคยไปจ่ายตลาดสักทีละ นางคิดว่า คงจะไม่ทราบว่าราคาดอกไม้แต่ละวันละวันนี้มันราคาแพงเท่าไหร่ นางคิดไปอย่างนั้นเพราะคนขี้โกงแล้วคนคิดชั่วอยู่แล้ว หน้าตาก็ไม่ดีแล้วร่างกายก็ไม่ดีแล้ว หน้าตาก็ดีอยู่หรอกแต่ว่าร่างกายของเขาไม่สมประกอบเป็นคนค่อมหลังโกง หลังโกงแล้วคนก็ขี้โกงอีกด้วยต่างหาก ซื้อดอกไม้มาเพียงครึ่งเดียว ทำอย่างนี้ไปตลอด มาตลอดทุกวันทุกวัน อันธรรมดา คนที่ทำความชั่วนั่น ไม่ว่าในเรื่องใดๆ เขามัก คิดว่า ตัวของเขานี่ฉลาดกว่าคนกว่าเพื่อนทั้งหลายเพราะว่าคนขี้โกง เขาไม่คิดว่าคนอื่นจะฉลาดเหมือนเขาแต่เขาคิดเอาข้างตัวของเขาเองว่าเขาเป็นคนฉลาด คนอื่นโง่กว่าเขา คนอื่นโง่กว่าเขาเขานี่ฉลาดกว่าคนอื่นมาก ตราบใดที่ยังไม่ถูกลงโทษ หรือถูกจับ ได้ได้คาหนังคาเขาเลยเขาก็ทำอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยไป แต่ความชั่วของเขานี่ที่ติดตัวคิด มาหลงผิดมาตลอด คิดมาตลอดว่าดีนั่นแหละ จะได้ผลแก่ ตนสักวันไม่คิดว่า สักวันหนึ่งผลที่เราโกงของเขานี่คิดไม่ดีกับเขานี่ จะมาถึงตัวเราสักวันหนึ่งเขาไม่คิดเขาหวนคิดแต่จะเอาทางได้อย่างเดียว คิดว่าอยากจะโกงคนอื่นเขาอย่างเดียวเขาไม่คิดว่าผลกรรมจะตามมาสนองเขา เขาคิดไปอย่างนั้น ให้ผลเขาก็นั่งเป็นทุกข์ ความชั่วสักวันหนึ่งและเมื่อไรความชั่ว ให้ผล เขาก็จะนั่งเป็นทุกข์ เป็นร้อนและ บ่นว่าที่โทษเอ้ย เราไม่น่าจะควรเราไม่ควรน่าจะทำนะ คิดบ่นให้ตัวเองนะนั่นนะ ถึงวันที่เขาได้รับกรรมมาเขาก็จะนั่งบ่นว่าตัวเองนั่นไม่ดี รับกรรมชั่วมา เลยที่จะมา เห็นกงจักร เพราะตัวของเธอเองนั่น ถ้าไม่ได้รับผิดแล้วเขาก็คิดถูกไปอย่างนั้นล่ะเพราะว่าเขาเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเขาเห็นว่าความชั่วนั่นกลายเป็นดีมาตลอด แม่หญิงคุด ชุตมา หญิงคุด ชุตมาชุตรา นุชคุตราคุตรานี่เป็นคนโกงมาแต่นานแล้ว เขาเป็นคนโกง จนกระทั่งวันหนึ่ง ในเวลาเช้าวันนั้น นางได้รับเงินจาก นางสามาวดีแล้ว ก็ออกจากวังไปเพื่อจะไปหาซื้อดอกไม้ที่สวนดอกไม้ของเขาของนายช่างดอกไม้นั่น วันนั้นเจ้าของสวน ได้นิมนต์พระพุทธองค์ มา ฉันจังหันที่บ้านกับพระภิกษุสงฆ์หลายรูป มาฉันจังหันมาฉันอาหารที่บ้านของนายดอกไม้นายมาลาดอกไม้นั่น ที่บ้านของเขาและเขาก็ได้บอก ให้นาง คุด ชุตมาขุดชุตมาขุดชุตรา นางขุด นางขุดชุตรา ขุดชุตรา ว่านี่แม่นางเอ๋ย วันนี้ช้าก่อน ให้นางยับยั้งอยู่เสียก่อน วันนี้ เรา นิมนต์พระ โคดมมา สันภัตตาหาร ที่บ้านของเราขอให้เธอจงช่วยเราจัดแจงทำอาหารถวายพระผู้มีพระพระเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสียก่อน เสร็จแล้วจึงค่อยไป วันนั้น วันนี้ ฉันนิมนต์พระพุทธองค์มา ฉันอาหารที่บ้านของเรา ขอให้นางจงหยุดอยู่เสียก่อน ว่าแล้ว นาง คุชชุตรา ก็คอยตาม คอยอยู่ยังอยู่คอยจัดแจงอาหารช่วย เจ้าของนายมาลาดอกไม้นั่น นางก็คิดว่า เออได้ยินแต่ชื่อ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่เห็นตัวเห็นตนท่านสักที แต่ ยังไม่เคยเห็นพระองค์จริงสักครั้งหนึ่งได้ยินแต่ชื่อเสียงเกียรติศัพท์ ยังไม่ได้ฟังธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ เขาลือกันว่า เขาลือกันว่าผู้ใดได้เห็นได้เข้าใกล้ พระพุทธองค์นั่น มีบุญญาบารมีมาก การที่ได้ฟังธรรมคำสอนของพระองค์ เป็นการดี นางจึงหยุดอยู่ตามคำขอร้องของ นายสวน นายมาลาสวนนั่น ภายหลังการ ฉันอาหารเป็น ธรรมเนียมของพระพุทธองค์ และพระสงฆ์สาวกทั้งหลาย มักจะกล่าวให้เจ้าของบ้าน กล่าวให้ของให้เจ้าของบ้านได้ฟังเสมอว่า เรียกว่าการอนุโมทนา หรือการอนุโมทนาก็คือ การเทศนั่นแหละ คือการเทศและการแสดงธรรมให้ชาวบ้านให้เจ้าของบ้านนั่นฟัง แต่เป็นการเทศที่ไม่ต้องนิมนต์ เกิดขึ้นเพราะ เกิดขึ้นเพราะ ในหน้าที่ ในหน้าที่ที่ว่านี่ เราจะสอนว่าเราเราจะสอนเขาว่า ในเมื่อได้โอกาส ในเมื่อได้โอกาส ในเมื่อได้โอกาสก็การที่พระฉันอาหารของชาวบ้านเสร็จแล้ว ก็จะได้ตอบแทนบุญคุณของชาวบ้านนั่น คือการแสดงธรรมตอบแทนบุญคุณของญาติโยมที่เขาได้ไปที่พระองค์ได้ไปฉันอาหารเช้าวันนั้น เป็นธรรมเนียมของพระสงฆ์มาจนเท่าถึงถึงทุกวันนี้ล่ะ พอฉันอาหารเสร็จ ฉันอาหารเสร็จก็แสดงธรรมอนุโมทนาให้แก่เจ้าของบ้านได้ฟัง ดูเป็นการเราถ้าไม่ได้ตอบแทนของผู้เป็นเจ้าภาพแล้ว ก็ดูเหมือนว่าเอาเปรียบกันเกินไป การสอนเขาภายหลัง การสอนเขาภายหลัง อาหารเป็นกิจที่ชอบประการหนึ่งของชาวพุทธ และเป็นของสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาตลอดมาเสมอ สมัยนั้น สมัยนี้พระฉันอาหารเสร็จแล้ว ก็ว่าอนุโมทนาเป็นแบบเดียวกันกับที่สมัยที่พระพุทธองค์ยังมีพระชนอยู่นั่น กล่าวเป็นภาษาบาลี คนฟังก็ไม่รู้เรื่อง รู้แต่เพียงว่าพระท่านให้พรเท่านั้น ความเข้าใจจึงไม่มี แต่ที่ดีนั่น พระควร พระควรถือโอกาสหลังอาหาร อบรมชาวบ้านสักสิบหรือสิบห้านาที ก็จะเป็นการดีไม่น้อย และเป็นการรักษาประเพณีโบราณของพระพุทธองค์เคยทำมาแต่ก่อนเอาไว้ วันนั้นพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงประทานธรรมเกี่ยวด้วยสุจริต ว่าด้วยสุจริต ความประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ เป็นทางนำสู่ เป็นทางนำสุข มาให้ทั้งในเวลานี้และเวลาข้างหน้า ทุจริต ความประพฤติชั่วด้วยกายวาจาใจนั่น เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แต่ให้เกิดทุกข์แก่ผู้ทำทั้งในเวลานี้และเวลาต่อๆไป ก็ยังทรงแสดงถึงกรรม ทรงแสดงถึงกรรม อันสัตว์กระทำแล้วดี ก็ตาม เป็นกรรมชั่วก็ดี หรือเป็นกรรมดีก็ดี เขาต้องได้รับผลของกรรมนั้น จะหลีกหนี จากผลกรรมที่ทำไว้นั่นไม่ได้ ไม่มีเป็นอันขาด ความเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นผลมาจากการทำกรรม ไว้ในแต่อดีตชาติ แต่ปางก่อนมา และ การทำกรรมในปัจจุบันนี้ จะเป็นเหตุให้เกิดผล จะเป็นเหตุให้เกิดผล ต่อไปในอนาคต คนทุกคนจึงเป็นผู้สร้าง โชคชะตาของตนเอง ไม่ว่าในด้านใด ดีหรือด้านชั่ว ด้านดีหรือด้านชั่วที่ประการใด แม่หญิงคุด ชุตรา นั่งฟังด้วยความตั้งใจก็เกิดความรู้สึก ตัวว่า เกิดความรู้สึกตัวว่า เรานี่ เป็นคนมีร่าง มีร่างกายไม่สมประกอบ ไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเขา ก็คงจะเนื่องมาจาก กรรมชั่ว ที่ตัวเราเคยทำมาเป็นแน่แท้ เดี๋ยวนี้เราเป็นผู้รับผลกรรมอยู่แล้ว กรรมเราจึงได้มาเป็นคนค่อม คนพิการอย่างนี้ ยังไม่รู้สึกตัว เพราะขาดการฟังธรรม ซ้ำยังประกอบกรรมชั่ว คือโกง เขาอีกทุกวันทุกวัน โกงเอาเงินของเขาอีกทุกวันทุกวัน ช่างชั่ว ช่างชั่วชาติเสีย นี่กระไร คุดชุตรา เธอคิดอยู่ในใจของเรา ของเธอ คิดแล้วก็สลดใจมาก ถึงกับน้ำตาไหลออกมา เพราะนางซึ้งใน ธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ ได้ตรัสต่อไปว่า สิ่งใดที่ทำแล้วจะคืนไม่ได้ ความชั่วเก่า ความชั่วเก่าแก้ไม่ได้ ป้องกันไม่ได้ แต่จะมีทางอยู่ก็โดยการทำความดีแก้ ทำความดีแก้เอาไป ไม่ให้ความชั่ว นั่น โผล่ขึ้นมาอีก เราทำกรรมดีข่มไว้ คนใด มารู้สึกตัวว่าตนเป็นคนชั่ว จงรีบกลับตัว เสียทันที เมื่อกลับตัวมาแล้ว จงทำแต่ความดีเสมอไป ความชั่วนั้นจักไม่อาจให้ผลก็ได้เพราะว่าเราทำความดีข่มเอาไว้ ความชั่วไม่ได้โผล่ขึ้นมา เพราะเราหยุดแล้วการกระทำความชั่วนั้นเพราะความอันความดีอันใหญ่ เคยกัน ความดีอันใหญ่ คอยป้องกันเอาไว้ จง อย่าเสียเศร้าใจเพราะ นึกถึงอดีต เพราะความเศร้าใจ ทำให้เกิดความหลงผิด เมื่อหลงแล้ว ก็ไม่รู้จักทางที่ควรเดิน ไม่รู้จักทางที่ควรเดิน ความมืดก็จักปิดบังใจได้ จึงลืมความเก่าเสียเถิด แล้วจงมาตั้งต้น ดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง ดำเนินชีวิต ที่ถูกต้องกันไป เพราะบุคคลใดประมาท มัวเมาอยู่ในเบื้องต้นแล้ว มารู้สึกตัวแล้ว กลายเป็นคนไม่ประมาท ดำเนินชีวิตในทางที่ชอบธรรม เขาย่อมทำจิตให้สว่างเหมือนดวงจันทร์ได้ พ้นจากกลีบเมฆ ส่องแสงสว่างจรัส อยู่ได้ฉะนั้น ครั้นนางได้สดับ รับฟังดังนี้แล้ว ก็กลับรู้สึกตัวและ ฟังด้วยความตั้งใจต่อไป ฟังด้วยความ คิดอันแจ่มใสมีเหตุผล ในที่สุดนางก็ได้ดวงตาเห็นธรรม เข้าใจตามความเป็นจริง เข้าใจเข้าใจตามความเป็นจริง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา เมื่อจบธรรมเทศนา นางก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน วันนั้น นางได้ซื้อดอกไม้ เต็มราคาแปดกหาปณะ ไปให้พระนางสามาวดี นางสามาวดีก็ไต่ถามถึงเรื่องนี้ พระนางกับบริวารก็ใคร่ทราบในธรรมใน ในธรรมะ ในพระพุทธเจ้า ของพระศาสดา นางคุชชุตรา ก็เล่าให้ฟังอย่างแจ่มแจ้ง เป็นเหตุให้นาง กับบริวาร ได้บรรลุโสดาบัน โสดาปัตติผลต่อไปตามๆกัน นี่เป็นตัวอย่างอันดีของบุคคลผู้ฟังธรรม และ และละจากชั่วมาประพฤติดี มาประพฤติดีความดีอันเป็นทางที่ถูกที่ชอบ พวกเราในสมัยนี้มาฟังธรรมกันบ่อยๆ ควรจะถือเอาชีวิตของแม่นางคุชุตรา คุชุตราเป็นตัวอย่าง จะได้พบแสงสว่าง อันบริสุทธิ์ พบแสงสว่างอันบริสุทธิ์กันต่อไปให้เกิดความเลื่อมใสในใจของท่าน ให้จิตใจของท่าน จากการฟังและจะเอาแสงอันเป็นดวงประทีปส่องใจ ทำใจให้สว่างไสวด้วย ความงามความดีชีวิตก็จะราบรื่น เกษมสาร ไม่เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้พบสิ่งที่เรียกว่าพุทธศาสนา อันเป็นคำสอนอันประเสริฐ จงพยายามใช้คำสอนอันประเสริฐนั่นให้เป็นประโยชน์แก่คนทุกคนเถิด เพราะธรรมย่อมคุ้มครอง ผู้รักษาธรรม ผู้ประพฤติธรรมเสมอ วันนี้สมควร ขอให้ท่านทั้งหลาย จงนำไปคิดพิจารณาให้เห็นดวงตาแจ่มแจ้งในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดี